สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2567 ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนนะคะ ถึง 16 ตุลาคมนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์ บางเคสนะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าภาพรวมการงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนตุลาคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ภาพรวมการงานนะคะของชาวกันย์นะคะ ทั้งที่เป็นผู้ที่ว่างงานกำลังหางานนะคะ ผู้ที่รับราชการทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ และผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองนะคะ ทำธุรกิจเนาะ ในเดือนนี้ภาพรวมการงานของชาวกันเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่10ดาบนะคะ เหนื่อยแหละแต่ก็สู้อยู่นะ ไพ่3เหรียญค่ะ 4ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ภาพรวมการงานของคุณในเดือนตุลาคม 2567 นี้นะคะ ใครที่ว่างงานอยู่และต้องการหางานนะคะ ในเดือนนี้นะคะมองว่า มันเหนื่อยเนาะ บางคนหามานานมากๆแล้วว่า แล้วก็ยังไม่ได้รับการตอบรับอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในเดือนกันยายนนี้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้รับการตอบรับ แต่การตอบรับนั้นตัวคุณอาจจะไม่ได้พึงพอใจนะคะ อย่างเช่น 1 นะ ได้ผลตอบแทนน้อยนะคะ หรือ 2 บริษัทองค์กรที่คุณอยากจะได้ ที่คุณอยากจะเข้าไปทำ เขาไม่ได้รับ แต่มีบริษัทองค์กรอื่นที่รับคุณแบบนี้ก็ได้ คือมันมีโอกาสเข้ามาค่ะ แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณอย่าง 100% ไม่ใช่ไม่ได้นะ ได้แต่ได้ไม่ 100% ไม่ตรงตามเป้าหมายอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าได้ไหมได้นะคะ ดังนั้นชาวกัน โอกาสเข้ามาแล้วอยากจะให้รับไว้นะคะ ตรงนี้นะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือน ไม่ว่าจะรับราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจองค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ มองว่า ตัวคุณนะคะ งานเยอะแหละนะ งานเยอะเหนื่อยนะคะ ผลตอบแทนน้อย งานเพิ่มนะคะ พักผ่อนไม่พอด้วยนะคะ หมายถึงว่างานเยอะจนคุณพักผ่อนไม่พอ แต่คุณก็สู้มากๆอ่ะ สู้มากๆนะคะ คุณพร้อมที่จะทุ่มเทนะให้กับการงานนะคะ แต่ผลตอบแทนที่ได้มันอาจจะ ไม่ได้ตามเป้าหมาย หรือเป็นงานขอความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำตามหน้าที่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนบุคคลรอบข้างนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือว่าบอสเจ้านายเนี่ย มันรู้สึกว่าตัวเขาอ่ะก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราได้มากนักนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้ดูแลตัวเองให้ดีตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่นะคะ สำหรับชาวกัน เหนื่อยนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนที่เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ในเดือนนี้นะคะ มองว่าปัญหาต่างๆยังคงรุมเร้า แต่ชาวกันเองก็สู้มากๆเลยนะคะ คุณไม่ย่อท้อ ไม่ละทิ้งความพยายาม พยายามหาโอกาส พยายามต่อสู้กับอุปสรรคและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กรของคุณ ในบริษัทของคุณ ในงานของคุณนะคะนะ แล้วก็พยายามที่จะประคับประคองไปให้ได้ ให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ และในเดือนนี้นะคะ คุณยังต้องประคับประคองสติของตัวเองด้วยนะคะ งานเยอะงานหนักเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างตัวคุณเหมือนกับขับเคลื่อนได้ด้วยตัวของคุณเองโดย 100% อะไรประมาณนี้นะ ผลตอบแทนยอดขายนะคะ อาจจะได้ไม่ 100% หรือไม่ตรงตามเป้านะคะ แต่คุณก็ยังไม่ละความพยายาม ขอให้สู้นะคะในเดือนนี้นะ ส่วนบริวารลูกน้องก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นมองว่าในเดือนนี้ให้ใช้ กฎระเบียบเข้ามาควบคุมดูแล นะคะ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ภาพรวมการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ กับโชคลาภในช่วงเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน 7 ดาบค่ะ แฮงแมน ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่10ถ้วย ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ภาพรวมการเงินและโชคลาภ โชคลาภในเดือนตุลาคมนะคะ ตามหน้าไพ่ไม่มีเลยนะคะ ชาวกันละเว้นเรื่องนี้ไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของการเงินเนี่ย ยังคงประคองตัวได้ ไม่มีหน้าไพ่ของการขาดแคลน ไม่มีหน้าไพ่ของการหมุนเงิน แต่เป็นหน้าไพ่ของคนที่มีเงินแหละ แต่ก็มีเงินไว้ประคองนะคะ ไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่ได้มีความมั่นคงขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้ขาดแคลนจนถึงขั้นกับหมุนเงินไม่ทัน ในเดือนนี้ยังคงต้องวางแผนนะคะ ยังคงต้องคิด ยังคงต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงินอย่างดีนะคะ แล้วก็ไพ่ที่เตือนขึ้นมาก็คือระมัดระวังของหายด้วย ไม่ว่าจะ วางลืมที่นะคะ วางไว้แล้วลืม หรือมีคนหยิบฉวยไป นะคะ ทรัพย์สมบัติของมีค่าค่ะนะคะ เก็บให้ดีดูแลให้ดีนะคะสำหรับชาวกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนตุลาคม 2567 มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่ Empress และเป็นไพ่6ดาบนะคะ ชาวราศีกันลัคนากันนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมในส่วนของสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หนึ่งเลยในเดือนนี้นะ ให้คุณระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพในส่วนของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ ตั้งแต่คอบ่าไหล่หลังเอวสะโพกก้นกบ นะ จะปวดเมื่อยมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ระมัดระวังจะมีโรคไข้หวัด โรคที่มาตามฤดูกาลนะคะ ฝนตก แดดออก ไข้หวัดใหญ่ อะไรประมาณนี้ นึกออกปะ นะคะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องราวของอารมณ์ แล้วก็คำพูดของชาวกัน ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ต้อง เขาเรียกว่า คามดาวตัวเองด้วยนะคะ ใจเย็นๆเนาะ หลีกเลี่ยงการปะทะ หลีกเลี่ยงการโต้เถียงนะคะ สำหรับชาวกัน แล้วก็ใครที่กินเขาเรียกว่า เจริญอาหาร กินแซ่บนะคะ ในเดือนนี้ก็ระมัดระวัง น้ำหนักขึ้นด้วยนะคะ สำหรับชาวกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนตุลาคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ 8 เหรียญนะคะ ไพ่7ไม้เท้าค่ะ ไพ่ The Fool นะคะ และเป็นไพ่ Emperor ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ การทำบุญเสริมดวงของคุณนะ ตั้งแต่เรื่องการงานการเงินสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่นะ จะเป็นการทำบุญเสริมดวงให้กับชีวิตคุณในหลายๆด้านนะคะ 1เลยที่หลักๆเลยนะ 1 การ ทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรค นะคะ หรือทำบุญเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสนับสนุน อุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลนะคะ ได้สามารถทำได้นะคะ ตรงนี้เนาะ 2นะคะ การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะนะ 3นะคะ การทำบุญเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า อะไรอะเกี่ยวกับแม่และเด็กอะ นะคะ เกี่ยวกับแม่และเด็กเนาะ หรือนะคะทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิที่เขาช่วยเหลือคนก็ได้ และการแก้เคล็ดอีกแบบหนึ่งของชาวกันนะคะ ถ้าว่าใครมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ก็ถ้าสามารถบริจาคเลือดได้ บริจาคเลือดจะดีมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ